กบพี่น้องกบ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  กบอบอบ มันถามหาหัวปีแล้วพี่น้องนี่ นี่หัวปีมีบ่มันวางสินะ หัวเขียวมงหง
Okay. Yeah.
ถามหาหัวปีแล้วนี่ นี่ปีกล้วยบ่มันว่าเนี่ย เนี่ย อบอบ เอาเอาเอาไปแล้ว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  เอาหมอบอยู่นี่นี่ มาที่ใต้น้ำมันนะ อบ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  มาแล้วพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่
คนละตัวตรงนู้น
อืม
มีหัวเขียว วัดเป็นสภาพน้ำอ่ะน้ำเขียว
อืม จับมาเบิ้งดู จับมาเบิ้งดูเปลี่ยนของยอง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 
เดี๋ยวถ่ายให้ทีเดียวนะครับดูนะครับจะปล่อยนะครับในการการปล่อยแล้ว ปึ๊บ
ไปแล้ว เอาจับมาอีกแล้ว มักเล่นตัวนี้เอา เฉยเอาไปอีกแล้ว
มันจะตายปะวะ มันจะตายวะ
เล่นน้ำบ่ได้จับมันขึ้นมาเบิ่งดู เอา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 
ว่ามันจะตาย ให้มาพักฟื้นกัน
โอ้กบตัวนี้แม่
ผอมด้วย
มีเลขบ่นี่ เอา เบิ่งหน้าใกล้เอาเอา
นี่ว่ายน้ำยังไม่จะไหวเลย
ไปเด้อ